สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับฟุตบอลไทยวูแมนลีกสองนะครับ คู่นี้คู่สำคัญเลยครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของเจ้าบ้านครับ แอล พี เอส เขลางค์ยูไนเต็ดนะครับพบกับทางด้านของโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับอันดับที่หนึ่งของตารางคะแนนนะครับยังไม่แพ้ใครนะครับนำเป็นอันดับที่หนึ่งอยู่มีสิบแปดคะแนนส่วนเจ้าบ้านนั้นอยู่อันดับที่สองนะครับมีสิบสามแต้มนะครับ คู่นี้ก็จะมี cooling break ทั้งสองครึ่งเพราะว่าสภาพอากาศค่อนข้างร้อนมากนะครับสี่สิบเอ็ดองศาครับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับที่รับชมอยู่ในการถ่ายทอดสดในคู่นี้นะครับ เหมือนจะยิงเลยนะครับแล้ว เข้าเลยครับปัดไม่ออกครับเลือกยิงไกลนะครับประตูแรกมาแล้วครับจากจังหวะฟรีคิกยิงไกลเลยนะครับปัดไม่ออกครับผู้รักษาประตูขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับศรีธรรมราชนี่ครับดู replay อีกครั้งครับ เป็นทางด้านของปาริชาตินะครับดูครับฟรีคิก พยายามจะขึ้นมาชกแล้วนะครับแต่ว่าบอลมัน น้ำหนักมันพอดีนะครับย้อยเข้าไปนะครับดูครับน้ำหนักทิศทางนี่พอดีพอดีเลยครับเสียบใต้คานเข้าไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับทีมเยือนขึ้นนำแล้วดูครับจังหวะยิงครับ ปั่นมาแต่ว่าตรงผู้รักษาประตูนะครับข้ามกำแพงมาแล้วแต่ว่ายังไม่ผ่านทางด้านของผู้รักษาประตูนะครับ เล่นกันใกล้ๆครับโสจิรัตน์กับปาริชาติปาริชาติ ปาริชาติเปิดเข้ามาในกรอบ แล้วดูจังหวะนี้เป็นสองประตูต่อศูนย์เลยครับบอลตกเข้าไปนะครับมาจับเหมือนสมผู้รักษาประตูจะจับจังหวะบอลพลาดไปนะครับบอลตกแล้วเข้าไปนะครับ สองประตูต่อศูนย์ครับ นี่ครับบอลตกพื้นแล้วเหมือนฉลับนะครับพยายามจะปัดแล้วแต่ไม่ทันนะครับ
ผู้ทำประตูที่สองให้สโมสรโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชหมายเลขเจ็ด
ดูครับช้าอีกครั้งครับ แล้วเป็นคนเดิมเลยครับปาริชาติ
ปาริชาติทองดอง
นี่ครับบอลตกพื้นแล้วเหมือนกองหลังจะสกัดแล้วบอลผิดเหลี่ยมนะครับสองประตูต่อศูนย์นะครับ แอล พี เอส เขลางครับพลิกไปได้สวยครับไปต่อครับไปครับเลาะมาริมเส้น โยกตัดมาตรงกลางดูครับเลือกยิงเลยครับสอดขึ้นมารับแล้วหลุดแต่ว่ายังไม่ผ่านทางด้านแผงหลังผู้ตัดสินให้เป็นบอลฟาวล์ครับณตอนนี้นะครับไทยวูแมนลีกสองนะครับ
ผู้ตัดสินให้เวลาการแข่งขันเป็นครึ่งเวลาแรกสี่นาที
ผู้ตัดสินนะครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับนี่เล่นกันใกล้ๆครับ โสจิรัตน์โสจิรัตน์คืนมาครับปาริชาติปาริชาติ โยนมาอีกครั้งเจ้าตัวลุ้นแฮตทริกแล้วเราดูครับเป็นประตูที่สามครับต้องดูว่าจังหวะสุดท้ายโดนใครครับเป็นสามประตูต่อศูนย์ลักษณะเดียวกันเลยครับถ้าเสียที่สามประตูนะครับเปล่านะครับดูว่าช้ามุมนี้ครับ
ธรรมราชทำประตูที่สาม ได้แก่ผู้เล่นหมายเลขสิบสองครับนพรัตน์เทพศิริ
แล้วเป็นหมายเลขสิบสองนะครับมงง่ายๆเข้าไปนะครับขึ้นนำสามประตูต่อศูนย์นพรัตน์เทพสิรินะครับ นี่ครับมงจอๆใกล้ๆเข้าไปนะครับขึ้นนำสามประตูต่อศูนย์ครับทางด้านของทีมเยือนครับ ออกมาต่อครับพาวนกลับมาใหม่พาแหวกมาวนมาสองคนไปได้ต่อครับผ่านไปสองด่านคืนมาตรงกลางแล้วดูครับจะจบด้วยการยิงครับเข้าข้อเลยครับแน่นแล้วครับดูครับคืนกลับมาใหม่ปั่นมาโค้งแล้วปัดได้แล้วชนเสาครับโอ้ประตูแรกยังไม่มานะครับ ดูภาพช้ามุมนี้นี่ครับปั่นโค้งๆนะครับเสาตู นี่ครับปัดได้ปลายมือนี่ชนเสาแล้วมากระดอนโดนศีรษะออกหลังไปนะครับได้เป็นบอลเตะบุญธงต่อของ เจ้าบ้านนะครับ แอล พี เอส เขลางนะครับ เปิดมาขึ้นเทคมงเริ่มมีจังหวะได้กดดันบ้างนะครับทางด้านของเจ้าบ้านนะครับ สุพิชาครับ เสาตูยาดาเจอเข้ามาบีบเลยครับเกือบไปนะครับจังหวะแต่บอลลงมาในช่วงของครึ่งหลังครับดูว่าช้าครับจังหวะที่ มองแล้วนี่ครับเข้ามาบล็อกไว้ได้ดีว่าน้ำน้ำหนักมันไม่ตรงกรอบนะครับ ครบแล้วครับห้านาทีต้องดูว่าผู้ตัดสินจะทดเพิ่มไหมครับ ทดเพิ่มไปห้านาทีแล้วจบแล้วนะครับ เป็นทางด้านของโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเอาชนะทางด้านของแอลพีเอสเขลางยูไนเต็ดด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์
นะครับผลปรากฏว่า สโมสรโรงเรียนกีฬาจังหวัด